สวัสดีครับโฮปครับ วันนี้ผมก็มีท่าบริหารหัวไหล่ง่ายๆ มาให้เพื่อนๆดู ท่าบริหารนี้มันจะได้หัวไหล่ข้างหน้า หัวไหล่ข้างๆ แล้วก็หัวไหล่ข้างหลังนะครับ มันจะทำให้หัวไหล่คุณกลมเป็นลูกบอลนะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าทำไง โอเคครับสำหรับท่านี้เราจะเริ่มโดยการถือดัมเบล โดยหันมือเข้าหาหน้าอกนะครับ พอเราเริ่มเราจะยกดัมเบลขึ้น ในขณะที่เรายกมันขึ้นนะครับ เราก็จะค่อยๆหันมือออกนะครับ ตอนที่ยกดัมเบลขึ้นนะ ให้นึกถึงท่าซูเปอร์แมนนะกำลังจะเหาะนะครับ มันคล้ายๆกัน พอเราเอาดัมเบลลง เราก็หมุนมือเรากลับมาที่เดิม ท่านี้มันจะบริหารหัวไหล่ข้างหน้า หัวไหล่ข้างๆ หัวไหล่ข้างหลังนะครับ ก็คือทั้งหัวไหล่เลยแหละ แล้วมันก็จะบริหารหลังแขนด้วยนิดหน่อยนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมหายใจออกตอนเอาดัมเบลขึ้นด้วยนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ช่วย subscribe แชร์ แล้วก็ไลค์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ได้ monopod มาใหม่ เลยพาเพื่อนๆมาดูวิวเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวโชว์ monopod ให้ดู แห่ที่ตักขยะ